สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย กินข้าวนะคะกินข้าวพักเที่ยง <laughs> แล้วก็มี เนื้อทอดเห็นไหมคะ ก็จะกินของแห้งๆช่วงพักเที่ยงนะคะ แค่นี้แหละพอเพราะว่ามันร้อนพี่น้อง กินแค่นี้แหละแล้วก็จะได้กินยานะคะเพื่อมาไม่ให้มันหิว เนาะพอประทังชีวิตนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้สิบโมงครึ่งนะคะ สิบโมงครึ่ง พักกินข้าว แล้วก็มี ผลไม้นิดหน่อยพอค่ะ ก็ประมาณนี้อะไรประมาณนี้พี่น้อง พอไปถึงบ้านเวลาเลิกงานเราก็ค่อยไปกินที่บ้านใช่ไหมคะ <laughs> แล้วก็มีน้ำส้มหนึ่งขวด ก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง สวัสดีนะคะ กินข้าวก่อนนะ สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะพี่น้องจ๋าพักค่ะพักกินข้าวนะคะ กีก็พักแล้วเนาะ พักกินข้าวตอนนี้ก็อิ่มพี่น้องอิ่มแล้วก็มีความรู้สึกว่าหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะคะ <laughs> แต่แค่สามสิบนาทีเองพี่น้องแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เวลาอีกแล้วนะคะ ได้เวลาที่จะทำงานวันนี้ก็ มีคนนั่งอยู่ในรถด้วยเนาะ เพื่อนเขาก็ไม่อยากไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนาะบริษัทเขาก็รับคนเนาะคนใหม่ๆที่เขาไม่ยังไม่เป็นนะเขาก็ส่งมาอยู่กับทีมยายไทยๆเนาะ เพราะฉะนั้น จะบอกให้เขาไปพักเขาก็ไม่ไปเขาก็นั่งอยู่ในรถนะคะมาแล้วมาอีกคนหนึ่งแล้ว ก็อย่างว่าแหละเด็กใหม่นะคะก็ต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปเนาะยายก็นั่งพักสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปนั่งรถต่อนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็เดิน เครื่องบินก็กำลังรอนะคะพี่น้อง รอค่ะ รอเพื่อที่จะ ยายไทยๆทำความสะอาดนะคะฮัลโหล เพื่อนเขาเรียกจะเต้นให้เขาดูซะเลย <laughs> นี่นะคะ <laughs> ตอนพัก มามามา เพื่อนแต่ละคนก็ทีมก็จะมาพักกันนะคะ ย่า ย่าไทยไทยเยีย เขาก็จะบอกว่าไทยไทยนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนเขาก็ไปพักที่ที่พนักงานที่พนักงานพักนะคะ แต่ยายจะพักอยู่ที่รถ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าเด็กใหม่มาสองคนเนาะยายก็เลยออกมาอยู่ข้างนอก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องสู้ค่ะสู้นะคะ โอเค สู้ต่อไป เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องจะเลิกงานแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังย่างมาถึงบ้าน พี่น้องมาถึงตรงนี้ก็โห พี่น้องเอ้ย เดี๋ยววางบินโตกัน ป๊าดพี่น้องลมโชยโชย นี่คือ ถนนข้างบ้านเนาะ โอ้ยพี่น้องลมเย็น โอ้โหร้อนวันนี้สามสิบเอ็ดองศานะคะพี่น้องป๊าด my god เข้ามา ดูสิ เขายิ่งกลัวดำอยู่ปะพนะ <laughs> เลิกงานแล้วก็จะอารมณ์ดีนะคะ พี่น้องไปทำงานก็อารมณ์ดีเนาะ เวลาเลิกงานแล้วก็ม่วนม่วนนะคะ ถึงบ้าน อาบน้ำอาบท่าพี่น้องเอ้ยจะได้กินข้าวลำๆแซ่บๆเนาะ มีน้ำพริกอ่องอยู่หน่อยนึง ทอดไข่ จิ้มกับแตงกับผักกาดขาวพี่น้องปาดปะนะน้องเห็นไหม ร่มรื่นนะต้นไม้เขาตอนนี้เนาะมันเดือนสิงหาแล้วเนาะ แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบสามนะคะ ใกล้จะร่วงแล้วพี่น้อง เพราะว่าสิงหากันยาตุลาก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงใกล้เข้ามาแล้วเนาะ นั่นก็หมายความว่าอีกไม่กี่เดือนหิมะก็ใกล้จะมาอีกแล้ว ตอนนี้นะพี่น้องนะ ให้อยู่กับแดดไปก่อน ถามว่าร้อนไหมร้อนพี่น้องร้อนตับแตกเลยพี่น้องจ๋า ดีเนี่ยเดินดีนะว่าเดินบ้านไม่ไกลเดินไม่ไกลบ้าน เพราะฉะนั้นก็ จะเป็นอะไรที่แบบนี้แหละพี่น้อง แต่ก็โอเค เนาะเดี๋ยวเลิกงานแล้ว เดี๋ยวไปหากับข้าวแซ่บๆกินกันบนบ้านนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้วันพฤหัสอย่าลืมนะคะ บ๊ายบายค่ะ